ำหรับ ผู้ที่ว่า กินเผ็ดได้นะครับ โอ้ โอ้ยสุดยอดสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เขามารับชมนะครับมื้อนี้ ก็ได้ สุดยอดความเผ็ดครับ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อันนี้เขาว่านะผมก็บ่ทันเคยลองคือกัน นี่ครับ ความเผ็ด1 ล้านเท่านะครับพี่น้องครับ แต่ว่า แม่นมาม่าว่าประเทศเขามามีว่าซั่น ถ้าผมอ่านบ่ผิดนะผมก็ว่ามาอ่านถืออยู่นั่นนี่
นี่
Spicy Chicken นะครับพี่น้องครับ ระดับความเผ็ดระดับ1 ล้าน เอาตังมาลองครับเนี่ยผู้ใดตัวได้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่า ห้ามกินน้ำนะครับจนกว่าจะเบิด ต้องกินเบิดก่อนนะครับก็จะกินน้ำมาครับ มาลองเบิ่ง เขาคือว่ามันเผ็ดคักเผ็ดแน่แท้ เส้นเหนียวสุดยอดครับพี่น้อง เอา ลองดู จัดเข้าไป
ล่วงแล้ว
มาครับพี่น้องครับคำแรก มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่น มันสิแม่นความเขาว่าบ่ ก็บ่ทันเท่าใดหน้าวะ
บ่ทันพุ่นนะ
คำสองบ่ทันปานใดครับพี่น้อง สำหรับคนมักเผ็ดนะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าก็เริ่มแล้วล่ะ ดูถูกบ่ได้ครับ
ไม่อยู่แล้ว
อนุญาตได้นะครับอนุญาตให้น้องเอาข้าวเหนียวมาปั่น <laughs> ท้องนะครับให้มันแสบท้องแต่ว่าห้ามกินน้ำนะครับ มันก็สิเบิด ผู้ใดกินเผ็ดๆลองสั่งมาเบิ่งครับ อู้ มือสั่นนะครับพี่น้อง อู้ อู้เดี๋ยวรอเล่นเด้อเนี่ย ไหวบ่ <laughs> เอาไหวก็เซากิน
ไปแล้ว
อู้ไปแล้วครับ น้องไปแล้วบ่ไหว เฮ้ย โอ้วางอย่างครับพี่น้องเอาเขียมาแกม อู้
กลาง
เผ็ดอีหลีครับพี่น้อง อู้
กำลังของง่ายๆนะ
บอกไว้แล้วว่า ต้องกินให้มันเบิดครับ โอ้ย
จบฟังกิน
มันเหงื่อแตกแล้วพี่น้อง
แรง
อู้ น้ำตาไหลเลยครับ มันเผ็ดแบบว่า มันเผ็ดอยู่เนี่ย อยู่หอดคอเขาเนี่ยครับ มันเผ็ดอยู่คอเขา ฮ้อนคอขึ้นมาเนี่ยครับ อยู่ปากเขาเนี่ย อู้ สมคำล่ำลือครับ 1 ล้านเท่า สิเบิดมาเนาะนี่เนาะ บ่คิดว่าสิเผ็ดปานนี้ครับพี่น้อง น้ำตาไหลเลย ลองนะครับ สำหรับ ผู้ที่ว่า กินเผ็ดได้นะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด น้องกินน้ำเลย3คำครับ เบิดไปนี้เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดเดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำก่อน
ตาแดง
โอ้ กะยอมรับครับพี่น้อง เผ็ดอีหลี กะลองเบิ่งครับ ผู้ใดที่ว่ากินเผ็ดได้ก็ลองสั่งมากินเบิ่งครับ กะมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสิไป <laughs> หาวิธีแก้เผ็ดครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว กะมื้อนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยครับ ขอบคุณครับผม